อย่าปรับทุกข์พร่ำเพรื่อ อย่าเพิ่งเชื่อใจใคร เพราะบางคนน่ะต่อหน้าก็ทำเป็นรับฟัง แต่พอลับหลังอ่ะก็เอาเราไปนินทา คนน่ะรู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ คนสนิทใช่ว่าจะไม่หักหลัง ธรรมชาติของตา มันไม่สามารถมองได้ถึงหัวใจ ธรรมชาติของใจอ่ะมันก็ไม่สามารถมองได้ด้วยสายตา การที่เราทำดีกับคนอื่นน่ะใช่ว่าคนอื่นจะต้องทำดีกับเรา การที่เราไม่นินทาว่าร้ายคนอื่นน่ะใช่ว่าคนอื่นจะไม่นินทาว่าร้ายเรา ในสังคมที่หวังผลประโยชน์อ่ะอย่าไว้ใจใคร หรือให้ใจใครแม้แต่คนที่เรารู้จักมากก็ตาม อย่าตีคุณค่าเพราะเพียงหน้าตา จะได้ไม่เสียท่าเพราะคนรู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ อย่าปรับทุกข์พร่ำเพรื่อ อย่าเพิ่งเชื่อใจใคร เพราะบางคนน่ะต่อหน้าก็ทำเป็นรับฟัง แต่พอลับหลังอ่ะก็เอาเราไปนินทา คนน่ะรู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ คนสนิทใช่ว่าจะไม่หักหลัง ธรรมชาติของตา มันไม่สามารถมองได้ถึงหัวใจ ธรรมชาติของใจอ่ะมันก็ไม่สามารถมองได้ด้วยสายตา การที่เราทำดีกับคนอื่นน่ะใช่ว่าคนอื่นจะต้องทำดีกับเรา การที่เราไม่นินทาว่าร้ายคนอื่นน่ะใช่ว่าคนอื่นจะไม่นินทาว่าร้ายเรา ในสังคมที่หวังผลประโยชน์อ่ะอย่าไว้ใจใคร หรือให้ใจใครแม้แต่คนที่เรารู้จักมากก็ตาม อย่าตีคุณค่าเพราะเพียงหน้าตา จะได้ไม่เสียท่าเพราะคนรู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ อย่าปรับทุกข์พร่ำเพรื่อ